ช่วงเวลาเกือบค่ำๆของเย็นวันหนึ่ง มีหญิงสาวเดินอุ้มลูกเล็ก เดินตรงดิ่งมาที่เรือนของผู้ใหญ่บ้าน ท่าทางดูลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายใจไม่น้อย มาถึงก็ไม่ทันที่ผู้ใหญ่จะได้ซักถามอะไร นางก็รีบเอ่ยปากละล่ำละลักฟังแทบไม่ได้ซับ จนพ่อผู้ใหญ่ต้องบอกว่าใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยจากัน แต่นางก็ยังรีบร้อนที่จะบอก ก็ยังดีที่พอจับใจความได้ ด้วยความที่เป็นห่วงผัวที่หายไปหลายวันมากว่าอาจจะเกิดอันตรายจนไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ ซึ่งผัวของนางนั้นเป็นพรานล่าสัตว์ ได้เข้าป่าไปล่าสัตว์จนผ่านมาถึงวันนี้ก็ปาเข้าไปวันที่4แล้ว ซึ่งวันนี้ก็รอตั้งแต่บ่ายกระทั่งยันเย็นก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับมา นางก็เลยร้อนใจมาก อยากจะมาขอให้พ่อผู้ใหญ่นั้นหาคนเข้าไปตามหาให้หน่อย หลังจากที่พูดคุยกันรู้เรื่องแล้วพ่อผู้ใหญ่ก็ร้องบอกให้หลานชายไปตามตาก้อนมาพบด่วน หลานชายแกก็วิ่งปลิวไปอย่างรวดเร็วตามประสาเด็ก จนตากล้องเองก็ต้องรีบร้อนมาไม่ต่างกัน เพราะเกรงว่าตนเองนั้นไปทำอะไรให้ขัดเคืองใจพ่อผู้ใหญ่หรือไม่ แต่เมื่อมาถึงเรือนของพ่อผู้ใหญ่ ก็ได้รู้ความว่าพ่อผู้ใหญ่นั้นต้องการให้ตากล้องนั้นช่วยตามหาคนให้หน่อยซึ่งเป็นผัวของหญิงแม่ลูกอ่อน ที่หายเข้าไปในป่าในการล่าสัตว์ ที่พ่อผู้ใหญ่ต้องไปไหว้วานตากล้องนั้นก็เพราะว่าแกเป็นพรานเก่าแก่มาก่อน และเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านที่เคยเข้าไปในป่าลึก นอกนั้นก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอีก เพราะเอาเข้าจริงแล้วแม้อายุอานามจะมากเข้าไปแล้วแต่ตากล้อง แกก็ยังกระฉับกระเฉงว่องไวไม่ต่างกับหนุ่มๆอาวุธคู่มือก็เห็นว่าแกยังเคยใช้ได้อยู่เป็นอย่างดี เมื่อพ่อผู้ใหญ่ลองถามแกดูว่าช่วยไหวหรือไม่ แกก็รีบรับปากแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะตัวตากล้องเองก็รู้ว่า นอกจากตัวแกเองแล้วก็คงจะไม่มีใครที่จะช่วยนางนั่นตามหาผัวได้ จึงรับปากว่าพรุ่งนี้จะรีบเดินทางเข้าป่าไปหาให้ หลังขอบอกขอบใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกก็กลับไปจัดเตรียมข้าวของและพักผ่อน ตากล้องแกออกเดินทางตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่าง มีเพียงปืนและย่ามที่ใส่มีดหมออยู่ในนั้นหนึ่งเล่ม กับซองยาฉุน ที่เหน็บเอาไว้ที่เอวและกระบอกน้ำที่เคยใช้อยู่เป็นประจำเดินเลี้ยวไปตามทิศทางที่คิดว่าพรานด้วยกันจะเข้าไป ซึ่งก็เป็นจุดหมายในผืนป่านั่นก็คือโป่งใหญ่ แต่ก็ไม่รู้ว่าพรานหนุ่มจะเคยเข้าไปถึงที่นั่นหรือไม่ เพราะโป่งนั่นก็อยู่ลึกเข้าไปไม่ใช่เล่น หากไม่คุ้นเคยก็คงจะหาไม่เจอ หรือไม่ก็อาจจะมีจุดอื่นๆที่มีสัตว์ลงมาหากินอีก ตากล้องเองก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์มาเกือบ10 ปีเข้าไปแล้ว แต่ถ้ายังเป็นโป่งใหญ่นั่น ก็เพียงแค่เดินเล็งตามแนวเขาสองลูกเป็นระยะก็จะเจอโดยไม่ยาก แม้สภาพป่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากก็ตามที แต่ตากล้องแกเลือกจะเดินสำรวจในแถบใกล้ๆไปก่อน เพราะโป่งใหญ่นั่นอยู่ลึก หากว่าไม่เจอก็จะเสียเวลาเปล่า แวะนั่งมวนยาฉุนจุดสูบไปเป็นระยะระยะ เพื่อมองสำรวจไปด้วย ตามจุดที่น่าจะมีสัตว์ลงมาหากิน เพราะต้องเป็นจุดที่พรานทุกคนย่อมรู้ดี จุดหมายเดียวก็คือการล่าสัตว์ป่าที่ออกมาหากิน เมื่อเดินสำรวจไปจนทั่วที่คิดว่าจะมีสัตว์ป่าลงมา ก็ไม่พบว่ามีร่องรอยของพรานหนุ่มอยู่สักที่เดียว หลังเที่ยงเข้าไปแล้ว ตากล้องเลยตัดสินใจเดินดิ่งเข้าไปที่โป่งใหญ่นั่นทันที เพราะได้กะเวลาเอาไว้แล้วว่าจะถึงก่อนที่จะค่ำ ยังไงก็พอมีเวลาให้นั่งมวนยาฉุนจุดสูบได้บ้าง แล้วก็เดินทางต่อไปจนถึงที่โป่งที่แกเข้าไปเป็นประจำ เมื่อสมัยที่ยังล่าสัตว์เป็นอาชีพ เพราะที่นี่มีสัตว์ลงมากินโป่งมากมาย ไม่ต้องเดินหาให้เมื่อย ระหว่างที่เดินใกล้โป่งเข้าไปเรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ดังมาเป็นระยะระยะ คงจะเป็นพวกสัตว์ที่ออกหากินในตอนกลางวัน หากว่าผลีผลามเข้าไป อาจจะโดนสัตว์เข้ามาทำร้ายเอาได้ง่ายๆ แกมองสำรวจดูบริเวณรอบๆไปจนทั่ว อาจจะเจอกับพรานหนุ่มเข้าก่อนที่จะถึงโป่งก็เป็นได้ แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรให้เห็น เลยตัดสินใจหาไม้ได้ 6-7 ท่อน มัดใส่หลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ ไปมัดห้างหลบสัตว์ป่าซะก่อนที่จะมืดค่ำลง เมื่อมัดห้างเสร็จก็ปีนขึ้นไปบนยอดไม้ มองสำรวจหาพรานหนุ่มจนทั่ว ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครอยู่ใกล้ๆนั่น สุดท้ายแล้วเลยต้องลงมาที่ห้าง นั่งมวนยาฉุนจุดสูบ รอเวลาเพื่อให้มีเสียงปืนดังขึ้น เพราะนั่นเท่ากับหมายความว่าได้มีคนอยู่ใกล้ๆโป่งแห่งนั้นด้วย คืนนั้นทั้งคืนยันฟ้าสาง ก็ไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว ตากล้องแกก็เลยต้องรีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินสำรวจไปรอบๆโป่งจนทั่ว เพราะเช้าๆไม่ค่อยจะมีสัตว์ใหญ่ลงมากินโป่งแล้ว แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของพรานหนุ่ม แกต้องเดินเลยโป่งออกมาและหาจนทั่วอีกครั้ง วนไปวนมาอยู่แบบนั้นทั้งวัน หลายที่หลายจุดด้วยกัน สุดท้ายจึงต้องย้อนกลับมาทางเก่า เพราะไม่น่าจะมีจุดที่ล่าสัตว์ได้ที่เหมาะเท่ากับโป่งใหญ่แห่งนี้อีกแล้ว แต่ก็ยังไม่พบวี่แววอะไร ก็เลยต้องหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆกับโป่งนั่นอีกครั้ง ตกค่ำสัตว์ใหญ่น้อยก็พากันลงมากินโป่งอยู่รอบๆเหมือนอย่างที่แกเคยออกมาล่าเมื่อเกือบ10 ปีก่อน ตากล้องนั่งมวนยาฉุนสูบยังไม่ทันจะหมดมวน สัตว์ต่างๆที่พากันลงมากินโป่งก็พากันวิ่งเตลิดแตกตื่นหนีกันวุ่น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เห็นว่ามีเงาของคนเดินตะคุ่มตะคุ่มมาไม่ไกล พอโผล่ออกมาจากมุมมืดจนเห็นได้ชัดเจนก็จำได้ทันที ว่าเป็นพรานหนุ่มในหมู่บ้านนั่นเอง ยังไม่ทันที่จะส่งเสียงร้องเรียกอะไร พรานหนุ่มนั่นก็เดินหนีจากไปอย่างรวดเร็ว จนตากล้องแกต้องรีบปีนลงจากนั่งห้างตามไป จนเกือบที่จะตามไม่ทันแต่ก็ร้องเรียกจนพรานหนุ่มนั่นหันขวับกลับมาพร้อมกับดวงตาที่แดงฉานผิดกับมนุษย์มนาทั่วไป จนตากล้องชะงักถอยหลังกรูดเพราะเห็นท่าจะไม่ดี พรานหนุ่มที่แกเห็นนั่น วิ่งพุ่งกระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ระยะที่ยังพอให้ตากล้องนั้น ยกปืนยิงสวนออกไปทันควัน ปัง กระสุนปืนกับร่างที่กระโจนเข้ามาแต่ว่ากลายเป็นไอ้ลายไปแล้วปะทะกันจนหงายหลัง มันรีบลนลานลุกขึ้นพร้อมกับกระโจนเข้าจะขย่ำอีกครั้ง แต่ตากล้องก็ล้วงเอามีดหมอที่ยาวเกือบศอก ชักแทงสวนออกไปจนสุดแขน จังหวะที่เสือสมิงนั่นมันพุ่งเข้ามาพอดิบพอดี คมมีดปักเข้าที่ยอดอกจนมิดด้าม จากแรงที่พุ่งสวนเข้ามาของทั้งเสือและคมมีด เสียงเสือนั่นร้องโฮกใหญ่ดังลั่นสนั่นป่า เสือสมิงร้ายล้มกิ่งลงข้างๆกับตากล้อง แกรีบชักมีดออกแล้วแทงสวนเข้าไปอีกครั้ง ทั้งๆที่ยังนอนอยู่ มันขาดใจตายไปพร้อมกับเสียงที่เงียบไปแล้ว นอนฟุบอยู่ใกล้ๆกับตากล้องนั่นเอง แกก็ชักมีดออกแล้วก็รีบลุกพรวดถอยห่างออกด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะรอดตายมาได้จากคมเขี้ยวของเสือ รีบเดินกลับมาที่นั่งห้างแล้วปีนขึ้นไปทันที ความตกใจเมื่อครู่ยังไม่ทันที่จะหายดี ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบมาอย่างช้าๆด้านเดียวกันกับที่เสือสมิงนั่นตายไปเมื่อครู่ ตากล้องรีบคว้าปืนขึ้นมาเล็งออกไป รอจนมีร่างหนึ่งโผล่ออกมา ก็พบว่าเป็นร่างของพรานหนุ่มคนนั้นอีก แต่ก็มีเสียงแหบแห้งดังร้องส่งเสียงมาซะก่อน ลุงก้อง นี่ฉันเองฉันไอ้ไม้ผัวอีพินไง ลุงก้อง ได้ยินไหม เสียงนั่นย้ำอีกจนแทบจะไม่มีแรง เหมือนกับร่างที่กระเซอะกระเซิงแทบจะดูไม่ได้ เหมือนจะไม่มีเรี่ยวมีแรงอะไร เพื่อให้แน่ใจว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ ตากล้องก็ลองถามโน่นถามนี่ไปอีกหลายเรื่อง จนในที่สุดพรานหนุ่มก็เริ่มจะไม่มีเรี่ยวแรงจะโต้ตอบ นั่งทรุดคุกเข่าเลยห่างออกไปจากห้างไม่กี่วา ตากล้องเลยตัดสินใจปีนลงไปเพื่อจะช่วย ก็พบว่าเป็นพรานหนุ่มที่แกตามหาจริงๆ เพราะพรานหนุ่มนั้นจำเขี้ยวหมู ที่คล้องคอตากล้องอยู่ ที่หญิงสาวแม่ลูกอ่อนนั่นให้มา ว่าตนเองเป็นคนถักด้วยมือให้ไว้กับเมีย เลยได้เอาน้ำเอาท่าในกระบอกไม้ให้กิน มีเศษเนื้อย่างพอหลงเหลืออยู่นิดหน่อย พอให้ได้เคี้ยวให้ปากได้รับรสชาติ เพราะดูท่าทางของพรานหนุ่ม ถ้าจะไม่ได้กินน้ำกินท่ามาหลายวัน จนไม่มีเรี่ยวมีแรง ทิดไม้ต้องนั่งนอนอยู่บนห้างมาหลายวัน โดยที่น้ำกับอาหารก็หมด เพราะต้องหลบเสือลายพาดก่อนนั่น กระสุนปืนที่ยิงจนหมดไม่ได้ทำให้มันระคายผิวแม้แต่น้อย เห็นตากล้องเดินอยู่เมื่อช่วงกลางวัน แต่กลับไม่มีแรงที่จะเรียก และไม่กล้าที่จะลงจากนั่งห้าง จนได้เห็นตากล้องนั้นสู้กับเสือ จนเสือสมิงนั่นถูกตากล้องฆ่าตาย จึงได้กล้าลงมาในที่สุด แล้วตากล้องก็พาออกจากป่าได้ในเช้าของวันรุ่งขึ้น